กินโอ้โหเดี๋ยวจะก้มมากลูกยายไม่เห็น
กิน กินได้สักหน่อยก็ดีเอานั่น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 
อืม
กินได้สักหน่อยมันก็ได้มีแรง
อืมใช่ใช่ใช่
แต่กินยาไม่ใช่หรอก แต่กินยาไม่มีอะไรหรอก
เขาให้ให้ดูอีกวันหนึ่ง ทีแรกจะให้กลับวันนี้นะ
ก็ดี
<laughs> ไปกลับไม่ได้เมื่อวานถ่ายตั้งหกเที่ยว
อ๋อก็วันนี้ก็ไม่
วันวันนี้สองไปแล้วอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะอย่างไอ้นี่เอง
เออ ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ก็อยู่อีกสักคืนนึงไม่เป็นไร
อ่ะมัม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  ป้าอ้อป้าอ้อมาเร็วเร็วป้าอ้อ
ดีไม่เอามาฉีดยา
ไหนไหนป้าอ้ออยู่ไหนป้าอ้อป้าอ้อป้าอ้อมาป้าอ้อมา
ฉีดยาฆ่าเชื้อผสมในน้ำเกลือ
นู่นนู่นป้าอ้อมาแล้วป้าอ้อมา
ออกมา
อืม อืม
เอ อ
เขายาฆ่าเชื้อผสมไปใน
ไหน
ฉีดเข้าใน
เหรออ่า เก่งมาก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 ออกมาแล้วออกมาอาปากนี้อืมเก่งจังเลย เก่งมากเลย ใครๆก็อ่านแต่ป้าอ้อเลยป้าอ้อ
ป้าอ้อนะป้าอ้อนะ ไหนนะป้าอ้อฮะ
นู่นป้าอ้อมาแล้วเร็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 วป้าอ้อมากินเก่ง เอาขาดจมูกเลย มัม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 
ไหนป้าอ้อมาแล้วป้าอ้อมาแล้ว
เดี๋ยวป้าอ้อมานู่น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 ดูป้าอ้อดูดูป้าอ้อดูป้าอ้อมาไหนดูดินู่นนู่นนู่นเอาถุงทองมาด้วยนี่ถุงทองมาด้วยถุงทอง
นี่
ถุงทองมาด้วยวะ เอาถุงทองมาด้วยวะ อืมเก่งจังเลยคนเนี้ยนั่นมาแล้ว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  เร็วเร็วเร็วถุงทองอยู่ไหนถุงทองอยู่ไหนอืม อืมอืมเก่งวะเก่งวะเก่งวะ อะไร
ใครมา
หมอบอกกลับได้นะ
อืมอย่ากลับไม่ได้พอดีบอกเขาว่าเมื่อวานถ่ายหกเที่ยว แล้ววันนี้ถ่ายไปสองแล้วก็โอ้ไม่ได้เสียน้ำเยอะให้ให้กินน้ำเกลือก่อน
แต่วันนี้น้อย
อีกสักวันหนึ่ง
วันนี้น้อยละมีแต่แบบ
อ่า เอาโอ้โหสะท้อน ไอ้สายน้ำเกลือ นี่มันคือหลุดนะ เนี่ยตรงนี้หลุด